และคลิปนี้ผมจะสอน 2 ปัจจัยที่ทำให้คุณขายของดีในช่วงโควิด เพิ่มมากขึ้นครับ คุณครับ ถ้าคุณอยากจะขายดีในช่วงโควิด ในช่วงที่คนกลัวแบบนี้ครับ คุณต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมของมัสโลครับ สามเหลี่ยมมัสโลนี่คือสามเหลี่ยมของความต้องการมนุษย์ครับ ปัจจัยล่างสุดที่มนุษย์ต้องการเนี่ยคือปัจจัย 4 ครับ ขึ้นมาจากนั้นเนี่ยนะครับคือความมั่นคงปลอดภัยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของการ ยอมรับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นสูงแล้วครับ เป็นเรื่องของวิญญาณ เป็น spiritual จิตวิญญาณ มัสโลบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัจจัยข้างล่างยังไม่เต็ม คนจะยังไม่คำนึงถึงปัจจัยข้างบนครับ นั่นแปลว่าถ้าปัจจัย 4 ยังไม่ครบ คนยังไม่คำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยหรอกครับ ถ้าความมั่นคงปลอดภัยไม่ครบ คนก็ยังไม่คำนึงถึงความรัก มันก็ยังไม่คำนึงถึงข้างบน ถ้าข้างล่างยังไม่เต็ม คนยังไม่คำนึงถึงข้างบน คุณเห็นไหมครับ หลาย ๆ ข่าวเนี่ย พอมีการแจกอาหารตามโรงทานต่างๆ ปรากฏว่าคนไม่ได้เว้น social distancing คนไม่ได้เว้นระยะ 2 เมตร เพราะอะไรครับ เพราะปัจจัยเขาไปเอาปัจจัย 4 ปัจจัย 4 ก็ยังไม่มั่นคงแล้วครับ เขาไม่กลัวโรคเขากลัวอดมากกว่าครับ เขากลัวอดตายมากกว่ากลัวเป็นโรคตาย เพราะปัจจัย 4 ข้างล่างยังไม่มั่นคง เขาก็ยังไม่คิดถึงความมั่นคงปลอดภัย แต่ในช่วงของสภาวะโควิดแบบนี้ครับ คนโดยส่วนใหญ่เนี่ย3อันบนเนี่ยครับแทบจะตัดทิ้งเลย ดังนั้นมุมขายทั้งหมดของคุณ คุณต้องโยงมาเป็นมุมขายข้างล่างครับ การมุมขายความรักเช่นอะไรครับ สมมุติว่าการไปดินเนอร์นอกบ้าน การไปดินเนอร์ที่มีบรรยากาศดีๆ คนบอกอย่าพึ่งเลยครับตอนนี้ครับ อยู่บ้านครับแค่มีปัจจัย 4 แล้วก็มั่นคงปลอดภัยก็พอแล้วครับ ดังนั้นพอเวลาคุณจะขายสินค้า คุณจะต้องโยงเหตุผลการขาย โยงมุมขายมาอยู่ที่ 2 มุมนี้ครับ มุมความมั่นคงปลอดภัยกับมุมปัจจัย 4 ครับ สมมุติว่าคุณจะขายอาหาร วันนี้หน้าตาของอาหารอาจจะสำคัญน้อยกว่าความปลอดภัยของอาหารนะ หมายความว่าความปลอดภัยความสะอาดของอาหาร ตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์เช่น KFC ก็บอกว่า เขาเนี่ยส่งอาหารโดยที่พนักงานไม่ได้สัมผัสอาหารเลย นี่คือเขาขาย ความปลอดภัยครับว่าเฮ้ยของเขาเนี่ย safety มากนะ หรือสินค้าหลาย ๆ อย่าง เช่น ตอนนี้คนไม่อยากที่จะไป ตัดผม หรือไม่อยากที่จะไปนวด ถึงแม้ว่านวดเนี่ยมันคือโอ้มีความรู้สึกผ่อนคลาย แต่ผ่อนคลายมันยังไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ไม่ใช่ปัจจัย4หรือไม่ใช่ความมั่นคงปลอดภัยครับ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถโยงได้ว่าการนวดของคุณเนี่ยนะฮะพนักงานนวดเนี่ยโหมีความปลอดภัย มีการตรวจเช็คสภาพชุดยูนิฟอร์มเนี่ยเป็นชุดแบบที่เหมือนกับเป็นชุดหมี PPE มานวดเลยเนี่ย คุณอาจจะขายได้ก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ในสภาวะโควิดเนี่ยนะครับคุณต้องดูว่า คนเนี่ยสนใจความมั่นคงปลอดภัยกับปัจจัย4นั้นสินค้าของคุณเนี่ยมันจะโยงยังไงว่าสินค้าของคุณเป็นปัจจัย4และทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจได้ว่าเข้ามาใช้บริการหรือซื้อสินค้าแล้วเนี่ยเขารู้สึกปลอดภัยครับไอ้เรื่องหน้าตาเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรตอนนี้เป็นปัจจัยสำรอง คุณสังเกตเห็นไหมว่าตอนนี้หลายๆคนแม้กระทั่งดาราเองนะครับยังตัดผมเองเลยครับ เรื่องการยอมรับปกติดาราพวกนี้ตัดผมที เสียตังค์เยอะนะครับเรื่องการยอมรับเรื่องความรักเป็นปัจจัยรองครับตอนนี้ยอมตัดผมเองครับเพื่อความปลอดภัยครับดังนั้นครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้มุมขายเป็นมุมขาย2อย่างนี้แล้วเนี่ย คุณลองพลิกมุมขายของคุณพลิกคำโฆษณาของคุณให้ขยี้ไปที่2ประเด็นนี้แล้วคุณจะขายสินค้าได้ง่ายขึ้นในช่วงโควิดครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจฮะทุกวันเวลา 7:30 น.มีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงมาหาคุณทุกวันครับและคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่และส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ